BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลโดยปฐม เริ่มแรก การเกิดขึ้น BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เป็นดวงกลม หน่วยแรก ขนาดเล็กระยิบระยับ เป็นเครื่องจักรเป็นพลังงานเป็นชีวิต เป็นความเป็นอย่างอยู่สำเร็จ ความเป็นอย่างอยู่ ด้วยตัวเองอย่างสมบูรณ์ ทำงานอยู่ตลอดเวลา โดยการทำงานดึงดูดบ่อเกิด พัฒนาธรรมทั้งหลายในนิพพานธรรมใหญ่ โดยขั้นตอนของการดึงดูดบ่อเกิดของธรรมบุญ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ดึงดูดธรรมทั้งหมด ในนิพพานธรรมใหญ่ ดึงดูดเพื่อพัฒนาปรับปรุง บ่อเกิดคือการสร้างขึ้นใหม่ เป็นธรรมบุญ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล หน่วยใหม่ๆ เกิดขึ้น มาเรื่อยๆด้วยต้นแบบ หน่วยปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เกิดเป็น หน่วยต่างๆที่เป็น หน่วยใหม่ๆมีความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เป็นชีวิตเป็นความเป็นยังอยู่เป็นเครื่องจักรเป็นพลังงาน ที่ได้จากการพัฒนา ปรับปรุงธรรมทั้งหมดในนิพพานธรรมใหญ่ ให้เป็น BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลหน่วยใหม่ๆเกิด ขึ้นอย่างต่อเนื่องตลอด รวมมันกันมากมาย เป็นทะเลมหาสมุทร ทำบุญ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล รวมเป็น กระแส เดินทางไปตามเส้นทางสายกลาง ที่อยู่ณตำแหน่งศูนย์กลางของทุกท่อฐานบุญ ไปทั่วยังทุกท่อฐานบุญ สร้าง ให้นิพพานทำบุญ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ดำรงอยู่อย่างต่อเนื่อง ด้วย BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ดึงดูดธาตุทั้งหมดทั้งละเอียดและหยาบ ที่เป็นของกลางของนิพพานธรรมใหญ่ สร้างขึ้นเป็น นิพพานธรรมบุญ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ธรรมทั้งหลายในนิพพานธรรมใหญ่ ดำรงความเป็นยังอยู่ความเป็นชีวิตด้วยการดึงดูดบอกเกิด ธรรมของตนเอง สร้างเป็นนิพพาน ของตนเอง โดยดึงเอาธาตุที่เป็นของกลางของนิพพานธรรมใหญ่ประกอบกันขึ้น เป็นนิพพานของตนเอง เป็นท่อทาน ที่อยู่ในนิพพานของตนเอง นิพพานทำบุญ BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล สร้างท่อทานบุญทั้งหลาย เพื่อเป็นเส้นทาง หรือว่าเป็นสื่อนำเป็นท่อทานให้ BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล เดินทางด้วยกระแสไหลเวียน ไปตามเส้นทางสายกลางของทุกท่อทานบุญ เพื่อเข้าถึงธรรมทั้งหลาย ธรรมที่มาจากศูนย์กลางนิพพาน ของกิเลสนิพพานของอัพยากตาธรรมานิพพานที่ไม่ใช่ทำบุญ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ที่เข้ามาในนิพพานทำบุญ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล รวมเป็น ธรรมความโลภความโกรธความหลง ธรรมที่เป็นความไม่ดี ธรรม ที่เป็นบาป หรือธรรมที่เป็นความชั่ว ธรรมที่เป็นโลภโกรธหลงเมื่อเข้ามาในนิพพานทำบุญ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล จะเข้าไปอยู่ตามท่อทานบุญทั้งหลาย โดยเปลี่ยนทำบุญ BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล ที่อยู่ในท่อทานบุญทั้งหลายที่เป็นที่อยู่เดิม เมื่อถูกเปลี่ยนเป็นธรรมอื่นๆที่ เป็นโลภโกรธหลง ธรรมที่เป็นโลภโกรธหลง ก็จะเข้าไปอยู่แทนที่ ซึ่งเป็นที่เดิมที่ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เคยดำรงอยู่ เคยสร้างท่อทานบุญ ทั้งหลาย ให้ดำรงความสุขความเจริญความสำเร็จของชีวิต อยู่ต่อเนื่องมาตลอด โครงสร้างของการเป็นอยู่ของท่อทานบุญทั้งหลาย หล่อเลี้ยงซึ่งกันและกัน เป็นโครงสร้างที่ประคับประคองกัน ให้รับ BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโลให้กับตัวเองให้กับซึ่งกันและกัน เป็นโครงสร้างที่ถูกสร้างไว้ เพื่อการดำรงอยู่ของนิพพานทำบุญ BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโลอย่างมั่นคงถาวร ธรรมที่เป็นบาป ใช้โครงสร้างเดิมนี้ของ นิพพานทำบุญบารมีสามทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เป็นโครงสร้างของธรรม ที่เป็นบาปหรือธรรมที่เป็นโลภโกรธหลง ที่เรารับรู้กันในความหมายคำว่า กทมขอ ในแต่ละท่อทานบุญ มีบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล สร้างท่อทานบุญทั้งหลายอยู่ตลอดต่อเนื่อง ให้มีความสุขความเจริญของชีวิตยั่งยืนยาวนานไปตลอด แต่ละท่อทานบุญให้รับบารมีสามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโลซึ่งกันและกัน ทำให้ท่อทานบุญทั้งหลายประคับประคองกัน เป็นกัลยาณมิตรซึ่งกันและกัน ช่วยเหลือเกื้อกูล หล่อเลี้ยงซึ่งกันและกัน ทำบุญบารมีสามสิบทัศที่อยู่ตามท่อทานบุญ ทั้งหลายทำให้ท่อทานบุญทั้งหลายไม่ตาย ไม่เสื่อมสลาย ทำบุญบารมีสามสิบทัศที่อยู่ในท่อทานบุญทั้งหลายสร้างท่อทานบุญ ทั้งหลาย ให้เกิดขึ้นมั่นคงตลอดอยู่ ไปตลอดที่สุดแห่งธรรมของบุญบารมีสามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทโส ทำให้ท่อทานบุญทั้งหลายแข็งแรงไม่เสื่อมสลาย มั่นคง อยู่ไปตลอด ทำบุญบารมีสามสิบทัศ ที่อยู่ตามท่อทานบุญทั้งหลาย ที่ให้บารมีสามสิบทัศ พระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโลไหลเวียนตามท่อทานบุญของตนเองและก็ท่อทานบุญอื่นๆถ่ายทอดกระแสทำบุญบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลซึ่งกันและกัน หมุนเวียนหล่อเลี้ยงด้วยบารมีสามสิบทัศ ที่เดินทางไปตาม ท่อทานบุญทั้งหลายไปตามเส้นทางสายกลางไปตามท่อทานบุญที่เชื่อมโยงกัน ประคับประคองกัน เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันไม่เป็นคู่กรรมคู่เวรกันทำให้ความเป็นอยู่ เป็นยุคชาวศิวิไล เป็นสังคมของชาวศิวิไล เป็นท่อทานบุญที่เป็นความสุขความเจริญทั้งมีวิญญาณธาตุและไม่มีวิญญาณธาตุ มั่นคงถาวร เสริมเพิ่มเติมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดซึ่งกันและกันเป็นความสุขความเจริญของชีวิต ไม่เกิดภัยพิบัติ ไม่มี การบังคับด้วยธรรมที่เป็นบาป ไม่ให้เส้นทางกับ ธรรม ที่เป็นบาปหรือธรรมที่เป็นโลภโกรธหลง ธรรมที่เป็นบาปหรือธรรมที่เป็นโลภโกรธหลงที่เข้ามาในท่อทานบุญที่เป็นโครงสร้างของกทมขอ จะ ทำงาน เป็นโครงสร้าง เพื่อให้ ธรรมที่เป็นบาป แทรกซึมอยู่ตามท่อทานบุญทั้งหลาย ทำลายเส้นทาง ของการไหลเวียนของบารมีสามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล ทำให้ท่อทานบุญทั้งหลายไม่ให้ ไม่รับ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ซึ่งกันและกัน และให้กับตนเอง โดย BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโลจากอู่ทะเลบุญ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เดินทางไหลเวียนไปตามเส้นทางสายกลาง ของท่อทานบุญทั้งหลาย เป็นปกติ ธรรมที่เป็นบาป เข้ามา เปลี่ยน ทำบุญ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลให้เป็นธรรมของตนเองให้เป็นธรรมของเขา เดินทางเส้นทางเดิมที่เคยเป็นเส้นทางของ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลที่เดินทางเป็นกระแส หล่อเลี้ยง สร้างท่อทานบุญทั้งหลายให้จีรังยั่งยืนมาตลอด โครงสร้างเดิมนี้แต่ถูกแทนที่ด้วยธรรมที่เป็นบาปหรือ ธรรมที่เป็น โลภโกรธหลง โครงสร้าง ของการเดินทางของธรรมที่เป็นบาปหรือธรรมที่เป็นโลภโกรธหลงนี้ เรารับรู้กันในความหมายว่ากทมขอ การเป็นคู่กรรมคู่เวรกัน การให้รับธรรมที่เป็นบาปหรือธรรมที่เป็นโลภโกรธหลงซึ่งกันและกัน ให้กับตัวเอง ทำลายท่อทานบุญของตัวเองทำลายท่อทานบุญ ของผู้อื่น ทั้งคนสัตว์สิ่งของทั้งที่มีวิญญาณธาตุและไม่มีวิญญาณธาตุ ดังนั้นท่อทานบุญทั้งหมด จึงเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานจากทำบุญ BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล ที่ณปัจจุบันปรากฏ อยู่มากณศูนย์กลางของท่อทานบุญทั้งหลายทั้ง แบบมีวิญญาณธาตุและไม่มีวิญญาณธาตุ ที่เป็นเส้นทางสายกลาง ของทุกท่อทานบุญ ที่มี BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโลเป็นกระแสไหลเวียน อยู่ตลอด ที่มาจาก ตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล ที่อยู่ณตำแหน่งศูนย์กลางอู่ทะเลบุญ BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล นี่จำนวนทำบุญบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลใหม่ๆเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานใหม่ๆเป็นธรรมใหม่ๆของบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เดินทาง เป็นกระแสไปตามเส้นทางสายกลาง ของทุกท่อทานบุญ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ให้กับทุกท่อทานบุญ เป็นความสุขความสำเร็จของชีวิตความเจริญรุ่งเรืองของชีวิต ให้กับทุกท่อทานบุญอยู่ตลอด ทำบุญบารมีสามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโลเป็นเครื่องจักรเป็นพลังงานเป็นชีวิตเป็นความเป็นอย่างอยู่ ทำงานอย่างต่อเนื่องด้วยความเป็นตัว ตนของตัวเอง ด้วยความ เป็นยังอยู่ด้วยความเป็นชีวิตมีความเป็นจีรังยั่งยืนมั่นคงถาวรไม่เสื่อมสลาย เที่ยงแท้ ตลอดไป นิพพานทำบุญทั้งหมด เกิดขึ้นเพื่อดำรงรักษาไว้ซึ่งทำบุญบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ให้เป็นความสุขความเจริญความสำเร็จของชีวิต ให้เป็นความเป็นยังอยู่ เป็นชีวิต หรือให้เป็นเครื่องจักรเป็นพลังงาน ที่ทำงานอย่างต่อเนื่องด้วยความสุข ความเจริญความสำเร็จในชีวิต ต่อเนื่องไปตลอด เป็นที่สุดแห่งธรรมของบุญบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลตลอด ยิ่งยิ่งขึ้น เป็นยุคชาวศิวิไล ของธรรมบุญบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลไปตลอดเพื่อความมั่นคงของนิพพานธรรมใหญ่ รับกับ ความมั่นคงของนิพพานที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ทุกส่วนของนิพพานทำบุญบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ถูกสร้างขึ้นเพื่อทำหน้าที่ ในการสร้างที่สุดแห่งธรรมของบุญบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโล ถูกสร้างขึ้นเพื่อความมั่นคง ถาวรเที่ยงแท้มีตัวตน ไม่เสื่อมสลายเป็นความสุขความเจริญของชีวิต ของนิพพานธรรมใหญ่ เพื่อรับกับนิพพาน ธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ดังนั้นทุกท่อทานบุญจึงเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน รับรู้ การทำงานของบารมีสามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล รับรู้การทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ ของบารมีสามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล ที่มีศูนย์กลางในการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จหรือศูนย์กลางในการดึงดูดบ่อเกิดใหญ่ณตำแหน่ง ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล ที่อยู่ณศูนย์กลางอู่ทะเลบุญ BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโล ด้วยความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานมีความสุขความเจริญของชีวิตตลอดไป